สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือข้อความจากความรัก Random อี พี ที่ เจ็ด นะคะสำหรับทุกๆลัคนาราศีเนื่องจากเป็น Random สำหรับท่านใดนะคะ ที่พบเจอคลิปคลิปนี้ ไม่แน่ว่าพระเจ้าของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ จักรวาล Angel หรือ Universe หรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ เชื่อมต่อให้คุณได้พบเจอกับคลิปคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีข้อความอะไรบ้างส่งมาถึงคุณ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ข้อความจาก Soulmate Twin Flame Divine Feminine Divine Masculine เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมแต่ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันนะคะ Facebook Instagram ค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะ Facebook ข้อความจากความรัก ผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจนะ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยเทียนหอมมงคล วัตถุมงคล เครื่องประดับมงคล หินมงคลนะคะ กดติดตามได้ตามอัธยาศัย ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้า ดังนั้นก็บางชิ้นนะอาจจะมีจำนวนจำกัดค่ะ ขอข้อความจากความรักสำหรับทุกท่านที่พบคลิปนี้ อี พี ที่ เจ็ด จัดว่าเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว โอเคค่ะ Energy ออกมาบอกว่า we love are there that he the world of God and keep it ขอให้รู้ไว้เสมอนะคะว่าคุณเป็นที่รักนะคะของใครบางคนเสมอ และจงเก็บรักษาความรักที่คุณมีไว้ให้ดี เพราะมันเป็นสิ่งมีค่า ไหนดูสิคะสำหรับพระเจ้าแล้วขอให้คุณวางใจนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีความกังวล มันไม่ใช่ว่าในเวลานี้ไม่เกิดขึ้น แต่มันไม่ได้หมายความว่าในวันข้างหน้าจะไม่มีวันเกิดขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนะคะ จงขอนะคะ แล้วก็รู้จักให้ จากนั้นก็เตรียมรอรับได้เลยนะ เอาล่ะ Energy นะคะใน อี พี นี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Angel ประจำตัวคุณ หรือไม่ว่าอะไรใดๆก็ตามที่คุณนับถืออยู่ อยากจะย้ำเตือนอีกครั้งว่าพวกท่านอยู่กับคุณนะคะ อยู่เคียงข้างคุณและคอย support คุณเสมอไม่ว่าอะไรใดๆก็ตามที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ มองดูโดยรวมไม่ใช่แค่เรื่องความรักหรอก ในเวลานี้หลายท่านอาจจะสับสนวุ่นวายใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมากมายด้วยสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ มันอาจจะยากลำบากแต่มันจะไม่มีอะไรอยู่กับเรานานอยู่แล้ว บางอย่างนะมันเหมือนกับเริ่มเขมึงเกลียว แต่ในท้ายที่สุดมันจะคลายตัว ผ่อนคลายแล้วก็กลายเป็นสิ่งใหม่ๆที่ดีสำหรับคุณเสมอนะ โดยเฉพาะเรื่องราวของความรักอะไรที่ไม่ใช่ปล่อยผ่านนะคะ เตรียมก้าวเดินสู่อะไรที่ใช่อะไรที่ชัดเจน อะไรที่เป็นของคุณจะดีกว่านะ ขอข้อความจาก Mother Mary สำหรับคุณค่ะ ไหนดูสิคะ อืม Energy ออกมาบอกว่าในทุกทิศทุกที่ทุกทางที่คุณอยู่ ในบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนไม่มีใคร แต่คุณจะต้องไม่ลืมนะว่าคุณมีใครบางคนที่รักคุณแล้วก็คอยเป็นผู้ให้กับคุณเสมอนะ โดยเฉพาะผู้ที่ให้ชีวิตของคุณมานะคะ ผู้ที่ให้กำเนิดคุณมานั่นเอง เอาละค่ะ อืม Energy ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดนะคะ ถ้าคุณสามารถเคลียร์เรื่องราวต่างๆที่ผ่านไปได้นะ นั่นหมายความว่าคุณพร้อมละที่จะยกระดับคุณภาพชีวิต เมื่อคุณยกระดับคุณภาพจิตใจของคุณนะ ที่คุณจะไม่ไปหมกมุ่นแต่ถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันล่วงไปแล้ว คุณจะต้องหมกมุ่นถึงสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิด หมกมุ่นถึงสิ่งดีๆที่คุณได้รับอยู่ในเวลานี้ มันทำให้ใจคุณมีความสุข และมันเติมเต็มจริงๆ เมื่อถึงเวลานั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมุ่งหวัง พระเจ้าจัดให้นะ Universe จัดให้เต็มที่อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวค่ะ เอาล่ะ Energy ของ Free Yourself เกิดขึ้นตรงนี้อย่างที่บอกนะคะ ในเวลานี้ถ้าใครยังรู้สึกติดขัดขัดสนนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยในห้วงเวลานี้ ขอให้มีความหวังเอาไว้เสมอนะ โฮปออกมายืนยันว่าเมื่อคุณมีความหวังและคุณนะคะ ตัดสินใจที่จะก้าวเดินต่อไป คุณจะมองเห็นหนทางระหว่างทางในการที่จะก้าวเดินต่อไป โดยเฉพาะเรื่องราวของความรักในบางครั้งความรักจบลงมันไม่ใช่ the end of the world แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ต่างหากของชีวิตที่กำลังจะดำเนินต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน ในเวลานี้ข้อความจากความรักค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางคนโสดหรือว่าคนที่เศร้าใจทุกข์ใจท้อใจ คนที่เพิ่งจบเรื่องราวความรักมามากมาย ใครบางคนที่จบมานานแล้วมองดูว่าคุณเองก็ยังคงมีความหวังในความรัก แม้ว่าจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเวลานี้ แต่บอกได้เลยว่าสิ่งดีๆนะคะ เตรียมรอที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความทั้งหมดนะคะ จาก Energy ของ Love Plus แล้วก็ Energy ของ Mother Mary ค่ะ ขออภัยนะ ผู้อ่านอะ <laughs> ครอบครัวเราจะรู้ใช่ไหม ว่าผู้อ่านอะซุ่มซ่ามนะ เนี่ยโดนขากล้องของแอดมินอีกแล้ว ขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ มาต่อกันเลย อู้ ขอโทษค่ะ นิดนึงนะ เราจะไม่ตัดกล้องนะ เราจะทำให้อารมณ์เหมือน เห <laughs> มือนเราดูสดเลยนะ สักครู่นะคะ โอเค เนี่ย ความเบลอ <laughs> เอาน่ะ หายไปนานนะ ออกจะเบลอนิดนึงนะ คิดถึงทุกๆท่านนะคะ นี่เราจะต้องมองเห็นไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยจ้า อ่ะ พร้อมละ พร้อมละ <laughs> มา ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณค่ะ ขออภัยด้วยที่ห่างหายไปนานในช่วงนี้ผู้อ่านติดภารกิจมากจริงๆ เนื่องจากผู้คนจำนวนมากค่อนข้างจะเครียดนะ งานด้านให้คำปรึกษาหน้าที่คือรับฟังแล้วก็ช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ดังนั้นผู้อ่านก็จะติดภารกิจสักนิดนึงจ้ะ อ่า ไหนดูซิ โอเค โอ้ยที่ของ Twin Flame ขึ้นเลยนะ ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวนะ ใครบางคนที่คุณเฝ้ารอ คุณอาจจะได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นใครคนนั้นที่คุณยังรู้สึกรัก หรือใครคนนั้นที่คุณอยากที่จะพบเจอในเร็ววันนั่นเองนะ ขอทราบข้อความจากความรักสำหรับคุณค่ะ อ่าแล้วโอ้โห energy ของการเริ่มต้นใหม่การก้าวไปข้างหน้ามีค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวค่ะ โอเค อ่าละ clarify ข้อความจากความรักคนนี้โดดเด่นชัดเจนค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะ เหมือนคุณมีเกณฑ์การ move on นะคะ จากใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าที่จะใช่ ในเวลานี้ใครคนนั้นอาจจะคิดถึงคุณอยู่หรือคุณอาจจะคิดถึงใครคนนั้นอยู่นะ Energy มันออกมาบอกว่าคุณพยายามที่จะก้าวต่อไป เพราะคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบลงแล้วแล้วไม่น่าที่จะไปต่อได้นะ แต่ Energy ออกมาบอกว่า ในเวลานี้สิ่งที่คุณคิดถึง สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม การอยากที่จะให้ใครคนนั้นกลับคืนมา หรือการอยากที่ได้พบเจอรักครั้งใหม่ที่คุณต้องการนะคะ คุณจะได้พบเจอแน่ๆนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ คุณมีทางเลือกใหม่นะคะ คุณก้าวเดินสู่เส้นทางสายใหม่ คุณจะได้พบเจอกับ Twin Flame ของคุณ หรือคุณอาจจะได้เจอเขาแล้ว การหวนคืนกลับมาอีกครั้งจาก Twin Flame ของคุณ ก็มี Energy ค่อนข้างที่จะสูงอยู่มากทีเดียว นี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องเตรียมรับมือนะคะ อะไรใดๆก็ตามที่เป็นความสุขของคุณที่คุณเฝ้าคิดถึงอยู่ มันกำลังจะเกิดขึ้นแน่ๆละในเร็วๆวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยากที่จะให้คนรักกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นคุณอยากจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ที่เข้าอกเข้าใจกันจริงๆ มองดูโดยรวมแล้วว่าในห่วงเวลานี้เป็นห่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับคุณนะคะ ที่คุณจะได้ พบเจอกับสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจและปรารถนานะคะ Energy ชาวธาตุดินธาตุน้ำและธาตุไฟสูงมากๆสำหรับชาร์ต อี พี นี้นะคะ กรกฎพิจิกมีนนะเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุลมด้วยเนาะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนะคะ การที่คุณสามารถเตรียมตัวเตรียมใจคุณให้พร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆบางท่านอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกเศร้ามานานแล้วนะคะ ไม่สบายใจยังอยู่ที่จุดเดิม ต่อเมื่อคุณตัดสินใจก้าวออกมานะคะ สิ่งใหม่ๆดีๆนะคะ เข้ามาสู่ชีวิตคุณแน่ๆนะคะ ว่าด้วยเรื่องของ Twin Flame ที่คุณอาจจะไม่คาดฝัน คุณน่าที่จะได้เจอเขาจากการเดินทางด้วย หรือใครบางคนอาจจะต้องการเดินทางมาเจอเจอคุณ พูดคุยกับคุณปรับความเข้าอกเข้าใจกับคุณ เป็นใครบางคนที่เขาคิดถึงคุณมากๆ และตัวคุณเองก็คิดถึงเขาด้วยเช่นเดียวกัน ใครที่กำลังจะเริ่มมีความรักบอกเลยว่ารักครั้งนี้จะเป็นรักที่หนักแน่นมั่นคงนะ มันจะไม่ได้เป็นอะไรแบบเดิมที่คุณเคยพบเจอ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คุณก็คู่ควรที่จะได้รับอยู่แล้วนะคะ Energy ของความคิดถึงอยู่ตรงนี้มีเยอะมากมายก่ายกองไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่วนเวียนอยู่ในหัวคุณ เช่น คุณอยากพบเจอรักครั้งใหม่ ใช่ คุณจะได้เจอและคนคนนี้เป็น Twin Flame คุณอยากที่ให้ใครคนนั้นกลับคืนมานะคะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะมี energy ของ Twin Flame หมายถึงอาจจะเป็นคนที่เข้ามา ทำให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้แล้วก็ห่างกันไปแล้วก็มีเกณฑ์กลับมาเรียนรู้เริ่มต้นรักกันใหม่กลายเป็นรักที่ดีกลายเป็นรักที่เข้มแข็งรักที่มั่นคงในทุกค่ำคืนที่คุณรู้สึกนอนหลับหลับตื่นตื่นหรือรู้สึกเครียดนอนไม่ค่อยหลับเป็นกังวลในเรื่องราวของคนที่คุณอยากเจอในเรื่องราวของการรอคอยที่คุณอยากจะเจอคนที่ใช่ในท้ายที่สุดทุกอย่าง complete มันจะจบสิ้นลงในเร็วนี้เพราะนี่คือสิ่งที่คุณควรจะได้รับสมควรที่จะได้รับดังนั้น เอจี้ออกมาบอกว่านับจากนี้นะคะไม่ว่าอะไรใดๆก็ตามคุณจะต้องหมกมุ่นถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างมีความสุขและไม่เครียดและสิ่งนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัวทีเดียวนะ Energy บางท่านได้พบเจอรักครั้งใหม่นะโดดเด่นมากหลังจากที่คุณรอคอยมานานคนคนนี้ก็มี Energy เป็น Twin Flame ยังไงล่ะหมายถึงคือเป็นคนที่คุณเหมือนเคยเจอมาก่อนคุณรู้สึกถึงเขาคุณรอคอยเขาหรือเธอคนนี้มานานแสนนานแล้วคุณก็ได้เจอนะคะเป็น New Karma เป็น Energy ใหม่ที่ดีที่ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำร้ายเพื่อฝากรอยแผลใจอะไรใดๆให้กับคุณทั้งนั้นดังนั้นขอให้คุณสบายใจได้ปลดปล่อยจากเรื่องราวของคนเดิมๆเพราะมันไม่มีทางที่จะเกิดซ้ำถ้าคุณไม่ได้ไปเลือกใครบางคนที่มี vibration เดิมๆนี่คือสิ่งที่ Universe อยากที่จะบอกคุณดังนั้นก้าวต่อไปคุณใกล้ความสำเร็จและคุณเจอคนที่ใช่แน่นอนนะในเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ข้อความจากความรักครั้งนี้ออกมาบอกว่าคุณอาจจะต้องเรียนรู้ใส่ใจในเรื่องของการสื่อสาร ใครบางคนที่ติดติดดับดับมามาไปไปมีเกณฑ์ว่าอาจจะได้กลับมาพูดคุยกันแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่มั่นคงกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้แต่มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะในการที่จะสื่อสารกันให้ถูกทิศถูกทางให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่มันก็มีสัญญาณเตือนอีกว่าถ้าใครคนไหนที่คุณคุยอยู่ด้วยในเวลาเนี้ยมันไม่ได้มีสัญญาณที่ลิงก์กันที่ connect กันคุณสามารถที่จะ move on ได้เพราะคุณมีเกณฑ์ว่าจะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเนาะจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เปรียบเทียบว่าณวินาทีนี้ที่เป็นอยู่มันดีพอหรือยังถ้ายังถึงเวลาที่ควรจะเปลี่ยนแล้วหรือไม่นั่นเองคนมีคู่นะคะผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่อาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการรอคอยมาพอสมควรรอคอยการเจอเจอกันรอคอยแผนการให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นนะหลักๆคือคุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้เจอกันมานานความคิดถึงทำงานอาจจะมีดราม่าก่อนหน้านี้ด้วยความคิดถึงแต่มันจบลงแล้วคุณจะได้รับข่าวดีทำให้คุณสบายใจการเดินทางมาเยือนอีกครั้งและมันเป็นการเดินทางของความรัก เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่า Angel มีข้อความอะไรในท้ายที่สุด อยากที่จะบอกคุณ เอาละค่ะ Page of Fire อยู่ตรงนี้ด้วย ขอข้อความจากความรัก สุดท้ายค่ะ โอเค สิ่งที่แองเจิลอยากจะบอกคุณก็คือว่า ว้าว เอ่อ energy ของการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจากการรอคอยกำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกัน Spirit Connection Soulmate Twin Flame Connection เกิดขึ้นตรงนี้จงรอคอยรับข่าวสารการเปลี่ยนแปลงหรือข่าวดีในเรื่องราวของความรัก ซึ่งเป็นสิ่งที่ในใจคุณคาดหวังรอคอย ถ้าถามเป็นคำตอบสั้นๆว่า yes or no คำตอบคือ yes นะคะ energy ด้านหลังมันคือการเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ Eight of Fire มันคือการ creative มันคือการเริ่มต้นใหม่ มันคือการสานสัมพันธ์ครั้งใหม่และยังหมายถึงรักครั้งใหม่ได้ด้วยนะ แล้วก็คุณอาจจะได้รับข้อความนะคะอะไรบางอย่างที่ไม่คาดฝัน แต่เป็นข้อความที่ดีไม่ใช่ข้อความยืมเงินจากแฟนเก่านะจ๊ะ <laughs> ถ้าอันนั้นนะบล็อกไปเลยเนาะอ่ะ เป็นข้อความจากความรักที่ดีที่คุณรอคอยมานานนั่นเองจ้า เอาละข้อความจากความรักอยากที่จะบอกคุณว่านะคะ There's no time we where I am time is only on the earth ค่ะบางครั้งนะคะ มันก็อาจจะไม่มีเวลามากเพียงพอนะคะสำหรับโลกใบนี้ที่จะปล่อยให้คุณรอคอยอะไรนานๆ นั่นหมายความว่าการรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ขอให้คุณจดจดจำไว้เสมอว่าความสุขเกิดขึ้นในใจของคุณ เกิดจากความทรงจำที่งดงามของคุณนั่นเองนะ จนจดจำความสุขที่คุณได้รับและเตรียมพร้อมรับกับความสุขความสำเร็จที่ดีที่จะเข้ามาสู่ชีวิต แล้วก็เตรียมนะคะ บางท่านมีเกณฑ์การออกแบบก็เตรียมออกแบบความสุขที่คุณต้องการอยากที่จะให้เกิดกับคู่ของคุณได้เลยจ้านะไหนดูซิเอาล่ะ คุณจะต้องกล้าที่จะเผชิญกับอนาคตข้างหน้าที่กำลังจะมาถึงนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเผชิญกับความเจ็บปวดกับอดีตที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ face your future ค่ะ เผชิญหน้าเตรียมพร้อมรับกับอนาคตความรักครั้งใหม่ รวมไปถึงในทุกๆเรื่องราวที่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่เกิดขึ้นสำหรับคุณ ในท้ายที่สุดนะคะ คุณจะต้องมองเห็น see everything through the eyes of love ให้มองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรู้สึกรัก ด้วยความรู้สึกเข้าใจและสำคัญที่สุดเลย คุณจะต้องมองดูตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ และรักตัวคุณเองให้มากๆ ถ้าคุณไม่รักตัวคุณเองให้มากๆ ด้วยความรู้สึกที่เต็มล้นนะคะ หมายถึงรักตัวคุณมากๆในระดับที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะไม่เปิดประตูบานไหนให้ใครมาทำร้ายคุณ หรือถ้าเข้ามาคุณก็ต้องจดจำว่านั่นเป็นแค่บทเรียน เจ็บปวดได้เสียใจได้ร้องไห้ได้ค่ะ แต่มันจะต้องไม่นานไปจนตลอดชีวิต เพราะนะคะเขาจะเป็นฝ่ายชนะ คุณจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกตัวคุณเอง ซึ่งถึงเวลานั้นคนคนนั้นไม่อยู่แล้ว สำคัญที่สุดคนคนนี้ที่อยู่กับตัวคุณค่ะ คือตัวคุณเองนั่นเอง รักเขาหรือเธอคนนี้ให้มากจนคุณรู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้มีความสุขจริงๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันพอละมีความสุข เชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะดึงดูดคนที่ vibration เดียวกัน เข้ามาสู่ชีวิตคุณ คนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง ผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณได้พบเจอกับคนที่ใช่ในเร็ววัน และหวังว่าข้อความจากความรักครั้งนี้ คงจะทำให้หัวใจคุณเบิกบานขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยรักจากใจพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ Sun Sun Moonlight Love Reading ค่ะ